ครับนี่ ว้าวสวยงามมากๆเลย ตัวนี้นะครับเห็นไหม ก็จะมีในส่วนของอ่าสวิตช์ แล้วก็มอเตอร์ครับสี่ตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรง อ่าตัวบังคับกันบ้างนะครับ นี่นี่นะครับรีโมทนะ สวิตช์ on off A B นะครับคือเราเลือกคลื่นได้นะว่าจะเอา A หรือ B นะครับผม ตัวนี้เป็นปุ่มตั้ง trim ครับผมตั้งศูนย์นะให้กินซ้ายกินขวากินหน้ากินหลังอะไรเงี้ยได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำหรับสายชาร์จครับผม วิธีชาร์จก็คือเสียบไปกับตัวเครื่องบินตัวนี้นะครับ ชาร์จก็แล้วแต่ถ่านเราครับประมาณ ไม่เกินสามสิบนาทีอะไรเงี้ยก็น่าจะเล่นได้แล้วล่ะนะครับครับเดี๋ยวเราจะมาบินกันนะ ขั้นแรกนะครับวิธีการบินเครื่องบินนะครับก็คือลมมาด้านไหนนะครับให้เราหาทิศทางลมก่อนนะครับอย่างตอนนี้ลมเนี่ยมาทางด้านนู้นครับ ผมก็จะ เราก็จะทนลมนะฮะมันจะได้บินง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับ ไป ต่อ
นะ
โอเคเมื่อกี้ไม่รอดนะเดี๋ยวเราลองมาบินกันใหม่ดู โอ้โห ไม่รอดครับบินยากจริงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้ ยังยังผมไม่ยอมไม่ยอม โอ้โห ผมได้ค้นพบว่าผมเนี่ย ไม่เหมาะกับเครื่องบินลำเล็กจริงๆนะครับ แต่ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เดี๋ยวต้องมา ถ้ามันบินไม่ได้ก็ ไม่ยอมครับต้องบินให้ได้ครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับ
โคตรกากเลย
โอ้โห บินหน่อยเถอะลูกโอ้โห ดูดิสภาพเพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้เลย เอาไงเลยเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิ อือหือย่นละ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม เกิดเป็นคนเราต้องอดทนเราต้องสู้ ใหม่นะ กลับมาด้านนี้ใหม่ ไป สู้สู้ เฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบแล้วเฮ้ยท่านผู้ชม ใกล้เคียงใกล้เคียง
นั่นโยนมันต่อตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปตรงนู้นเลยนะ สามสองหนึ่งไป โอ้โหย อ้าวชิบหายแล้ว
<laughs> ติดต้นไม้
โอ้ยจบจบเลย ถือว่าปิดรายการก่อนแล้วกันอ่ะ
อะไรนะปิดรายปิดรายการแล้วเหรอ
ก็ ถือว่า อืมนี่ไม่ใช่รายการตลกนะคือจริงผมตุ้ย MADTOY เนี่ยก็ตั้งใจจะ รีวิวนะครับให้บินเท่ๆนะครับผมกับการบินเครื่องบินบังคับนะครับ EPP Foam นะฮะแต่ตัวนี้ก็อืม ถือว่า คือท่านผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมากเลยแล้วกันนะ ถือว่ายังไม่เคยดูอะไรแล้วกันนะก็ถือว่า เรามาให้ทดสอบแล้วกันแทนที่เราจะมาทดสอบการบินนะเราก็มาดูกันว่าเครื่องบินเนี่ยเวลาเราชนต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเขาสามารถค้างบนต้นไม้ไว้ได้ นี่มันเป็นการ เขาเรียกว่ายังไงครับออกแบบมาดีมากๆเลยนะถ้าของออกแบบไม่ดีจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตกแล้วก็ค้างบนต้นไม้ได้นะครับผม ถ้าของห่วยมันจะร่วงลงมาเลยนะแต่ถ้าของดีๆเนี่ยเขาจะติด บนต้นไม้หนึบนะฮะแล้วเวลาตกมานี่สังเกตดูนะผมตกหลายรอบนะไม่พังครับ ไม่พังนะสุดสุดยอดจริงๆก็ถือว่า เครื่องบินการเทสในการบินในวันนี้นะฮะรีวิวสินค้าในวันนี้ผมถือว่าผมให้คะแนน ผ่านแล้วกันอะถือว่าผ่านแล้วกันนะก็ถือว่าทุกคนก็ถือว่า เป็นพยานแล้วกันกับกับการบินที่ สมบุกสมบันนะฮะ ทนทาน แล้วก็ ราคาไม่แพงครับผมยังไงสนใจก็สั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะ ที่เบอร์ ตามนี้เลยศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดนะครับย้ำนะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพนะครับบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ เอ่อแล้วก็หากท่านใดนะอยากชมคลิปการรีวิวเด็ดๆนะฮะจากตุ้ย MADTOY ก็อย่าลืมกด Subscribe กันต่อๆไปด้วยนะครับยังไงตุ้ย MADTOY ก็จะเอาของเล่นเด็ดๆนะฮะมารีวิวกันนะครับอาจจะเป็นรีวิวบินดีหรือไม่ดีไงเราก็เป็นพยานกันดูสดๆกันไปเลยนะก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบแล้วกันนะงั้นวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย รักนะทุกคนจุ๊บๆ
ก็ยังกล้าขายนะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละไป เออเย้ เย้ไปลงมา ลงมา ไปลงมาลงมา ลงมา ลงมาดิ
ได้
ไอ้ยะ เย้ ยสุดยอดลงมาแล้วนี่ไง นี่ไงตรงนี้ไงนี่ไง
และในที่สุดเราก็ได้เครื่องบินมาแล้วนะจ๊ะ เราไงต่อ
พอแล้วเหนื่อย ลาก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
อะไร
ตบหัวงี้อ๋อผมไม่รู้ไม่ขอโทษอ้าวเฟสเฟ่ยัง MADTOY อ่ะ ครับสวัสดีครับผม ผมตาดอกเลยเฟสเฟ่ครับตอนนี้ผมอยู่นี่ครับ ที่ร้าน MADTOY ครับ ร้านของชื่ออะไรพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยไม่ถอย
อ่าครับผม แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่ครับเหตุการณ์ของคลิปเฟสเฟ่ทัวร์เกลียน ที่แกล้ง ไอ้ยัดหาครับ คืองูปลอม